จังหวัดจันทบุรีเปิดงาน เดินวิ่งท้าลมชมกัลปพฤกษ์บาน ครั้งที่ 1 นักวิ่งร่วมกว่า 3,000 คน ช่วงเย็นวานนี้ณถนนเลียบชายแดนบริเวณบ้านแหลมใหม่ ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ได้มีพิธีเปิดโครงการเดินวิ่งท้าลมชมกัลปพฤกษ์บาน ครั้งที่ 1 โดยมีนายประพิษ ญาณปัญญานายอำเภอโป่งน้ำร้อน เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทย กัมพูชาจันทบุรี และสจ.รัตนันท์ตั้งเกียรติพัชระประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีร่วมด้วยคณะกรรมการจัดงานผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจากหลายพื้นที่รวมถึงนักวิ่งกว่า 3,000 คนที่มาร่วมแข่งขัน โดยมีนายไทยพิชิตดวงตานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรเป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนทุกเพศทุกวัยให้ได้ออกกำลังกายบนถนนสายกัลปพฤกษ์ที่สวยงาม เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติในตำบลเทพนิมิตร และเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนต่างพื้นที่ต่างอำเภอเข้ามามีส่วนร่วมในการออกกำลังกายทางด้าน ดร.รัฐวิทย์กล่าวว่า โครงการนี้เป็นโอกาสที่ดีในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ผ่านการออกกำลังกาย พร้อมกับประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของตำบลเทพนิมิตรขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้น และหวังว่าโครงการจะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ หลังพิธีเปิดนักวิ่งได้ออกสตาร์ทไปตามเส้นทางที่ล้อมรอบด้วยความสวยงามของต้นกัลปพฤกษ์ที่กำลังบานสะพรั่งสร้างบรรยากาศที่น่าประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ เดินวิ่งท้าลมชมกัลปพฤกษ์บาน ครั้งที่ 1 ไม่เพียงแต่ส่งเสริมสุขภาพของประชาชน แต่ยังช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในจังหวัดจันทบุรีคาดว่ากิจกรรมนี้จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีถัดไป
คือปีหน้าเนี่ยมีโครงการวิ่งนะครับว่าเราก็จะจัดแบบนี้แหละเย็นๆก็จะมีถนนดอกไม้ถนนดนตรีจะจัดลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ชิมอาหารชายแดนก็คิดไว้อย่างนั้นนะครับพยายามจะทำให้ได้แต่ปีนี้ต้องขอบคุณครับขอบคุณตั้งแต่เริ่มแถลงข่าวก็ต้องขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรท่านไทยพิชิตดวงตาท่านกำนันนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอมาเป็นประธานท่านผู้กำกับมาเป็นแม่งานเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องการจราจรพอมาช่วงที่2ก็ใส่บาตรนะครับท่านสจ.รัตนันท์ตะเกียบพัชระประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีก็มาร่วมเป็นประธานในเรื่องของการ นิมนต์พระแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องคนมาใส่บาตรก็ปีนี้ก็ประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับมาร่วมใส่บาตรแต่ปีหน้าเนี่ยปีนี้เนี่ยเราประชาสัมพันธ์ให้มีความร่วมไม้ร่วมมือกันก่อนเรามีเส้นสตาร์ทแต่เส้นชัยเนี่ยคืออยู่ที่ใจที่เรามีความสุขถ้าใจเรามีความสุขตรงไหนอยากจะหยุดถ่ายรูปตรงไหนนั่นคือเส้นชัยของท่านนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยจะเป็นถนนเดินวิ่งท้าลมชมกัลปพฤกษ์บานครั้งที่2แล้วก็จะเป็นเรื่องของดนตรีใต้ต้นดอกไม้บาน